เวลาที่เราจะต้องสูญเสียใครสักคนหนึ่งไม่ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยเราจะเป็นคนที่เข้มแข็งอดทนได้มากแค่ไหนก็ตาม ก็คงเจ็บปวดแล้วก็ยากมากเลยที่เราจะต้องผ่านตรงนั้นไปได้ยังไง ตัวเราเองจะฮีลกับจิตใจที่มันเจ็บปวดตรงนี้ได้ยังไงบ้าง
Alljit นี่คือพื้นที่ปลอดภัยสำหรับคุณ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ ทั้ง iOS และ Android
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Alljit Podcast วันนี้อยู่กับอีฟรัชดาพรศรีวิไลนักจิตวิทยาคลินิกค่ะ ปัญหาที่ใครหลายๆคนมักจะนำมาถาม เวลาที่เราจะต้องสูญเสียใครสักคนหนึ่งไป หรือเรากำลังอยู่ในภาวะที่เรากำลังอกหักเนี่ย คงจะหนีไม่พ้นกับการที่ตั้งคำถามว่าเราจะฮีลใจตัวเองยังไงดีในวันที่เราอกหัก เมื่อเราอกหักแล้วเนี่ยเราจะจัดการกับตัวเองยังไงได้บ้าง เป็นคำถามที่เป็นปัญหาของใครหลายๆคน เวลาที่เราจะเผชิญกับความเจ็บปวดของจิตใจ ไม่ว่าจะเป็นเพศหญิงหรือเพศชายก็ตาม ต่างก็ต้องการวิธีการในการฮีลจิตใจของตัวเอง แต่มันน่าแปลกนะคะคุณผู้ฟัง ถ้าเราอยู่ในฐานะของการเป็นผู้รับฟังความเจ็บปวด หรือการที่มีใครสักคนหนึ่งมาปรึกษาเราเกี่ยวกับปัญหาความอกหักหรือความรักเนี่ย เรามักจะตอบได้ง่ายดายมากๆเลย แล้วเราก็สามารถอธิบายได้ด้วยว่าควรจะเริ่มต้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ยังไงบ้างแต่ในขณะเดียวกันในวันที่เราไปยืนในจุดที่อยู่ในความเจ็บปวดเอง หรืออยู่ในสถานการณ์ของการอกหักเอง มันยากมากเลยที่เราจะต้องตอบตัวเองให้ได้ว่าเราจะผ่านตรงนั้นไปได้ยังไงบ้าง พอวันหนึ่งที่เราจะต้องเผชิญกับความอกหัก ไม่ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยเราจะเป็นคนที่เข้มแข็ง เป็นคนที่สามารถอดทนได้มากแค่ไหนก็ตาม ก็คงเจ็บปวด แล้วก็คิดไม่ตกว่าเราจะไปจากตรงนี้ได้ยังไงบ้าง เราจะ move on ยังไงได้บ้างหรือว่าตัวเราเองจะฮีลกับจิตใจที่มันเจ็บปวดตรงนี้ได้ยังไงบ้าง เหตุผลหนึ่งมันอาจจะเป็นเพราะว่าตัวเราค่อนข้างคุ้นชินกับการมีใครสักคนหนึ่งในชีวิต จริงๆยิ้มมองว่ามันอาจจะไม่ใช่แค่ในฐานะของแฟนอย่างเดียวที่มันเกิดให้เรามีความคุ้นชินต่อการมีใครสักคนหนึ่งในชีวิตแล้วเวลาเราเขาหายไปเนี่ยมันก็คล้ายๆกับความอกหักไม่ว่าจะเป็นเพื่อนคนสนิทหรือใครก็ตามที่เคยอยู่ในชีวิตเรา แต่มันอาจจะเจ็บปวดมากกว่าถ้าเขาอยู่ในฐานะของแฟนเรา เราอาจจะคุ้นชินกับการที่มีใครสักคนหนึ่งไปทานข้าวด้วย มีใครสักคนหนึ่งไปนั่งดูหนังเป็นเพื่อน หรือมีใครสักคนหนึ่งคอยตามใจ อยากที่จะพาไปที่ไหนก็ได้ อยากที่ใจเราต้องการ พอเราเริ่มคุ้นชินกับสิ่งเหล่านั้นแล้วเนี่ย พอวันหนึ่งเราจะต้องกลับมาอยู่คนเดียวจริงๆ หรือจะต้องมาทำอะไรที่จะต้องมีเพียงเราคนเดียวมันก็จะค่อนข้างเหงาๆเปลี่ยวๆไปสักหน่อยใช่ไหมล่ะคะ ในมุมมองของอีฟเองเนี่ยมองว่าอาจจะไม่ใช่แค่อกหักเท่านั้นที่จะทำให้เรารู้สึกว่า มันจะต้องฮีลใจตัวเอง ถ้าวันหนึ่งเพื่อนสนิทของเราหรือว่าใครสักคนหนึ่งที่เคยอยู่ในชีวิตเราเขาออกไปเนี่ย อีว่ามันก็คงเจ็บปวดไม่แพ้กันเลย แบบไปไหนเคยไปด้วยกัน แล้ววันหนึ่งแบบมันไม่มีใครไปด้วยเนี่ย มันก็คล้ายๆกับเราอกหักอยู่เหมือนกันนะคะ คุณผู้ฟัง เราก็อาจจะรู้สึกเหมือนขาดอะไรไปสักอย่างหนึ่งในชีวิต มันก็คงแตกต่างจากการที่เพื่อนคนนึงหายไปจากชีวิตเรา เรื่องของการอกหักเนี่ย เวลาที่คิดขึ้นมามันก็รู้สึกเจ็บปวดแล้วใช่ไหมล่ะคะการทำงานของสารสื่อประสาทของคนที่เขามีความรักหรือเขากำลัง in love อยู่เนี่ย มันจะเทียบไม่ได้เลยกับการที่อยู่ในห้วงของการที่มีความเจ็บปวด ซึ่งอยากจะเปรียบเทียบให้คุณผู้ฟังเห็นภาพแบบนี้ เพื่อทำให้ตัวเราเองสามารถเข้าใจได้ว่า เพราะอะไรเวลาที่เราอกหักมันถึงดูทุกข์ทรมานจิตใจจังเลย ให้เรามองถึงการที่เวลาที่เรารู้สึกรักหรือเรารู้สึกอินกับอะไรบางอย่างเข้าไปเนี่ยมันคล้ายๆกับคนที่ใช้สารเสพติดหรือมีอาการติดสารเสพติดอยู่ มันเหมือนกับสารสื่อประสาทของเราเนี่ยมันวางเงื่อนไขให้เรามีความต้องการ มีความอยากได้ เหมือนคล้ายๆกันกับเวลาที่เราอยากยาหรือต้องการยาเข้าไปเสพ ช่วงที่เราหลงรักกันหรือเรามีความต้องการกันมากๆ อยากจะมีกันอยู่ในชีวิต อยากจะให้เขาอยู่ตรงนี้ อยากจะมีเขาอยู่ข้างๆอยากจะให้เขาช่วยพาทำแบบนั้นแบบนี้แบบโน้นอะไรอย่างเงี้ย ทำตัวติดกันอยู่ตลอดเวลา มันก็เหมือนเราวางเงื่อนไขให้กับชีวิตเราว่า คนคนนี้เนี่ยเป็นจิ๊กซอว์ที่มันลงตัวกับเรา ตัวเราจะต้องติดกันกับเขาอยู่ตลอดเวลา ฉะนั้นแล้วเนี่ยการที่เราเลิกลากันไป มันก็เหมือนกับจิ๊กซอว์บางอย่างที่มันหลุดหายไป ภาพของเรามันก็จะดูแบบไม่สมบูรณ์แบบ ดูมันจะค่อนข้างไหวเอนได้ง่ายบางทีมันอาจจะเกิดความรุนแรงทางด้านจิตใจไม่ต่างจากการเลิกยาเสพติดของเราเลย หลายคนอาจจะคิดว่าแค่เลิกกันไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรเลยที่จะต้องทำใจ แต่ในความเป็นจริงอะค่ะคุณผู้ฟังมันเป็นเรื่องใหญ่มากๆเลยในทางอารมณ์ของคนที่เขากำลังอยู่ในภาวะของความอกหัก เพราะความเจ็บปวดที่เขาเจอเนี่ยมันเทียบไม่ได้เลยกับเรื่องต่างๆที่คนอีกคนนึงเขาเผชิญ มันอาจจะเป็นตัวแปรหนึ่งที่ขึ้นกับประสบการณ์ การเรียนรู้หรือบุคลิกภาพของแต่ละคนด้วยว่าเขามีความต้องการพึ่งพิงคนอื่นมากน้อยแค่ไหนด้วย เพราะฉะนั้นแล้วเราไม่สามารถบอกแบบนี้กับใครได้นะคะว่าการแค่อกหักเนี่ยมันไม่เห็นจะต้องเจ็บปวดขนาดนี้เลย ความอกหักหรือความเศร้าโศกเสียใจจากการสูญเสียคนรักเนี่ยบางทีมันก่อให้เกิดความไม่สบายทางอารมณ์ จนบางทีมันเป็นปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้นำมาสู่โรคทางจิตเวชหรือโรคทางอารมณ์ต่างๆได้ด้วยเช่นกัน แบบนั้นแล้วเนี่ยมันเลยทำให้ ใครหลายๆคนเนี่ยไม่อยากที่จะอกหัก แล้วก็พยายามรักษาความรักไว้ ไม่ว่าจะด้วยวิธีอะไรก็ตาม แต่ถ้ามันเกิดขึ้นแล้วล่ะ เราจะทำยังไงดีเพื่อให้จิตใจเราเนี่ยสามารถฮีลตัวเองได้ด้วยตัวเราเอง แล้วเราสามารถที่จะก้าวผ่านกับความรู้สึกเจ็บปวดจากการอกหักตรงนี้ของตัวเราไปได้ อีฟต้องบอกแบบนี้ก่อนนะคะ คุณผู้ฟังว่าการฮีลใจตัวเองที่จะเล่าให้ฟังในวันนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นวิธีที่เหมาะสมกับบางคน แต่มันอาจจะไม่ได้เหมาะสมกับใครหลายๆคนด้วยเช่นกัน แต่มันจะเป็นวิธีการหรือมันเป็นแนวทางบางอย่าง ที่อาจจะช่วยให้คุณผู้ฟังที่กำลังอยู่ในภาวะของความอกหัก และกำลังเจ็บปวดอยู่ตอนนี้เนี่ย เห็นภาพบางอย่างที่เราอาจจะต้องทำกับตัวเอง หรือช่วยเหลือหรือว่าดูแลตัวเองอีฟก็เลยอยากจะมาแบ่งปันเพื่อว่ามันจะเป็นประโยชน์กับใครบางคนได้บ้าง วิธีการที่อีฟมองว่ามันน่าจะเป็นผลดีกับเราในด้านหนึ่งเลยก็คือ เวลาที่เรารู้สึกอกหักแล้วอยากฮีลใจตัวเองเนี่ย อีฟมองว่าการออกไปปาร์ตี้หรือการออกไปเจอคนใหม่ๆ ไปเจอสถานการณ์ใหม่ๆ หรือตอบรับการไป มีตติ้งเล็กๆน้อยๆกับเพื่อนเนี่ย คือเวลาที่เราเศร้าอยู่กับตัวเองนานๆ แล้วเราก็รู้สึกว่าบรรดาพ้องเพื่อนที่มองดูอยู่ห่างๆเนี่ยเขาไม่กล้าเข้ามาหาเรา แต่การที่เขาแบบเหมือนเอ่ยปากชวนเราเล็กๆน้อยๆในการทำกิจกรรมอะไร อีฟมองว่าถ้าเรายอมรับแล้วเราลองออกไป แต่มันจะทรมานเนาะ บางคนก็อาจจะรู้สึกว่ามันไม่อยากทำอะไร มันไม่ได้อยากจะขยับตัว มันอยากจะเก็บตัว มันอยากจะร้องไห้ แต่ขอแนะนำนะคะ คุณผู้ฟังว่าลองลุกขึ้นมาก่อนลุกขึ้นมาจากเตียง ลองออกไปกับเพื่อน ไปมีตติ้งเล็กๆน้อยๆ ไปทำกิจกรรมอะไรก็ตาม ไปหาเพื่อนใหม่ ไปหากิจกรรมใหม่ๆให้กับชีวิตของตัวเอง เพื่อทำให้ตัวเราเองเห็นว่าจริงๆแล้วชีวิตเราเนี่ยมัน มันมีโมเมนต์ของความตื่นเต้นอื่นๆอยู่นอกจากความเจ็บปวดที่เรากำลังเผชิญ ออกไปแต่งตัวสวยๆ ไปทำอะไรที่เรารู้สึกว่ามันแฮปปี้กับตัวเราเอง เพราะว่าอย่างน้อยแล้วการออกไปเจอใครสักคนนึง ไปเจอเพื่อนเนี่ยมันก็เป็นการเริ่มต้นที่ดีที่จะนำพาให้ตัวเราเองเนี่ยรู้สึกว่าความโสดมันไม่ใช่เรื่องที่น่ากลัว แล้วการอกหักเนี่ยมันก็เป็นความเจ็บปวดเพียงชั่วคราวที่มันเข้ามาเป็นประสบการณ์หนึ่งในชีวิตของเรา สิ่งหนึ่งที่อีฟเจอจากการที่ได้ยินแล้วก็ได้ฟังกับใครหลายๆคนเวลาที่เขาฮีลใจตัวเองด้วยการออกไปเจอใครหรือออกไปมีตติ้งกับคนอื่นๆเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ดี เมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้สึกว่ามันอกหักแล้วเราก็อ๋อเศร้าเสียใจ เรากลับมาพูดกับตัวเองว่ามันเป็นบางส่วนในชีวิตที่เราได้มันกลับคืนมา เรารู้สึกว่ามันเป็นช่วงเวลาที่มันเคยขาดหายไปในชีวิตในวันที่เรามีเขา แต่วันนี้แล้วเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องเอามันกลับคืนมา สิ่งหนึ่งที่ค้นพบจากการแบบพูดคุยแล้วก็จากการที่ได้ยินได้ฟังใครหลายๆคนบอกว่าการออกไปเจอคนใหม่ๆ มันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างดี แล้วก็มันทำให้เราสามารถแบบลืมช่วงเวลาบางอย่างที่มันเจ็บปวดตรงนั้นไปได้ แล้วก็คนอกหักบางคนเนี่ยถ้าสามารถพูดกับตัวเองได้ว่า มัน ได้รับบางส่วนหรือสิ่งต่างๆที่มันเคยหายไปจากเราแล้วเราได้มันกลับคืนมาเนี่ยมันเป็นส่วนที่เราทำหายไประหว่างการที่เรามีความสัมพันธ์กับใครสักคนหนึ่งความคิดแบบนี้เนี่ยมันบ่งชี้นะคะคุณผู้ฟังว่าเราอาจจะเครียดกับมันได้น้อยลงแล้วแล้วเราก็อยากจะได้ชีวิตของเรากลับคืนมาการออกไปเจอใครใหม่ๆไปเจอสถานการณ์ใหม่ๆไปเจอเพื่อนใหม่ๆบ้างมันก็ทำให้ตัวเราเองเนี่ยได้เจอกับประสบการณ์แล้วก็ความรู้สึกใหม่ๆกับตัวเองนอกจากความเจ็บปวดด้วยคนที่เขามีความอกหักหรือว่าแบบอยู่ในช่วงของการที่กำลังหา how to ในการฮีลใจตัวเองอีมองว่าการออกกำลังกายหรือว่าการหันมาดูแลสุขภาพของตัวเองมากินอาหารที่มีประโยชน์มาทำกิจกรรมอะไรที่เรารู้สึกว่ามันเป็นประโยชน์ต่อการดำรงชีวิตของเราเนี่ยมันคือการที่เรากลับมาดูแลตัวเองเป็นเรื่องที่จำเป็นมากๆเลยคือเวลาที่เราผ่านช่วงเวลาร้ายๆอะไรมาหนึ่งกิจกรรมที่เราควรลองทำไม่ว่าจะหันมาออกกำลังกายกินคลีนทำ ไอ เอฟ กินอะไรที่มันรู้สึกว่ามันเป็นประโยชน์ต่อร่างกายหรืออาหารบางอย่างที่เรากินเข้าไปแล้วเรารู้สึกว่ามันดีต่อร่างกายเราจังเลยพอนอกจากสุขภาพจะกลับมาดีขึ้นแล้วเนี่ยหุ่นดีขึ้นหน้าตาดีขึ้นมันก็จะเป็นการเพิ่มความมั่นใจในตัวเองให้กับเราได้ด้วย แต่ข้อจำกัดของมันก็คงจะมีอยู่ใช่ไหมล่ะคะว่าบางคนก็อาจจะมองว่าการไปยิมหรือการไปทำกิจกรรมมันคือการหัน มากินคลีนหรืออะไรก็ตามแต่ที่เราไม่เคยทำแล้วเราจะมาทำคนเดียวมันเป็นเรื่องที่ยากมาก นี่จะบอกแบบนี้อะค่ะว่าเวลาที่เราฮีลใจตัวเองกิจกรรมที่เราหันมาดูแลตัวเองไม่จำเป็นต้องทำคนเดียวค่ะ ถ้าเรามีเพื่อนหรือมีใครสักคนนึงที่เรารู้สึกว่าเขาก็จอยกับกิจกรรมที่เรากำลังทำ ที่ว่าชวนเขามาจอยด้วยมันก็เป็นเรื่องที่ดีเหมือนกันนะคะอย่างน้อยแล้วเนี่ยเรามี buddy ในการทำกิจกรรมเหล่านั้นเพื่อทำให้เราลืมกับความรู้สึกบางอย่างของตัวเองไปได้ด้วยการออกกำลังกายหรือการหันมาดูแลตัวเองเนี่ยมันไม่ได้ดีแค่สุขภาพจิตใจของเราแต่สุขภาพร่างกายของเราก็จะดีตามมาด้วยซึ่งการดูแลสุขภาพของตัวเราเป็นเรื่องสำคัญมากๆหลังจากที่เราแบบเลิกกับใครสักคนนึงแต่มันมีสาระและวิธีการของมันอยู่นะคะคุณผู้ฟังเช่นบางทีถ้าเรารู้สึกว่ามันยากที่จะต้องทำอะไรคนเดียวแล้ว เขาเนี่ยเคยอยู่ในชีวิตของเราในช่วงเวลาหรือกับบางคนเนี่ยไปออกกำลังกายกับแฟนไปทานร้านอาหารคลีนกับแฟนแล้วการที่จะต้องมาทำอะไรแบบนี้เป็นเรื่องยากมากๆเลยยิมแนะนำว่าให้ลองจัดตารางกิจกรรมของเราให้มันเป็นระบบพยายามกินอาหารให้ได้สามมื้อแบบที่ตัวเราเองไม่ได้รู้สึกอึดอัดกับมันที่สำคัญคือเราเนี่ยจัดระบบชีวิตของเราด้วยตัวเราเองอยากจะทำอะไรก็ทำไม่อยากทำอะไรก็ไม่ต้องทำรวมไปถึงอยากจะทานอยากจะเล่นอยากจะทำกิจกรรมที่เรารู้สึกว่าเราเคยอยากจะทำก็ดึงมันกลับมาในตารางกิจกรรมของเราอะค่ะคุณผู้ฟังสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันดีต่อจิตใจมากๆเลยนะคะมากไปกว่านั้นแล้วเนี่ยการพยายามออกกำลังกายเนี่ยมันอาจจะเข้าไปเป็นนิสัยของเราแล้ววันหนึ่งเราก็จะกลายเป็นคนที่มีความเฮลตี้ในตัวเองแบบที่เราไม่รู้ตัวด้วยวิธีการฮีลใจตัวเองอีกแบบนึงที่มองว่าน่าจะได้ผล ก็คือเรื่องของการที่เราไป หาใครสักคนนึง ไปเจอไปพบปะเพื่อนเก่าๆ แบบช่วงที่เราอยู่กับแฟนหรือเรามีแฟนเนี่ยบางทีกับบางคนบางคู่มีการทำตัวติดกันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย การได้กลับไปใช้ชีวิตกับคนอื่นๆ เช่นครอบครัว แก๊งเพื่อนเก่า หรือบัดดี้เก่าๆ หรือเพื่อนที่เราไม่ได้เจอมานานแล้วเนี่ย มันล้วนแล้วเป็นสิ่งที่ช่วยฟื้นฟูความรู้สึกแล้วก็จิตใจเราได้ด้วยนะคะ แต่บางทีการที่เราไม่ได้อยู่กับเพื่อนรักเรานานๆเนี่ยอาจจะต้องใช้ความพยายามนิดนึงเนาะ เพราะบางทีเพื่อนก็จะรู้สึกว่าตัวเราเองเนี่ยก็เคยเพิกเฉยกับเขามาก่อน บางทีเขาก็อาจจะลืมไปแล้วว่าเขาเคยเป็นคนสำคัญของเรา เราก็อาจจะค่อยๆชิดแชทกับเขา แล้วก็ดึงเขากลับมาอยู่ในชีวิตของเรา เพื่อนของเราสุดท้ายแล้วก็ยังเป็นเพื่อนของเราอะค่ะ ในวันหนึ่งที่เราไม่มีใครเชื่อว่าเขาก็ยังพร้อม support เราอยู่การเลิกลามันมีผลต่อระบบแบบวงจรของความต้องการการพึ่งพามากๆเลย ยกตัวอย่างเช่นเด็กที่เขา เหมือนกับติดแม่มากๆ แล้ววันนึงเนี่ยเขาไม่มีแม่แล้วอ่ะ แม้กระทั่งเด็กที่อยู่ในความสัมพันธ์กับแม่ เขาก็ยากที่จะแยกจากจากแม่เลย แล้วในขณะเดียวกันตัวเราเองเนี่ย ถ้าเอาเราไปติดกับใครสักคนนึง ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนสนิทหรือเป็นแฟนก็ตามนะคะโดยเฉพาะเราติดแฟนในวัยที่เราโตมากแล้วเนี่ย ทีเนี้ยเนี่ยมันจะเกิดความรู้สึกที่มันยากที่จะแยกจากได้ง่าย ความเจ็บปวดมันก็เลยทวีคูณมากกว่าปกติตรงนั้น คุณผู้ฟังมองว่ากลับไปหาไปพูดคุย ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเก่าครอบครัวแก๊งเพื่อนใครก็ตามที่เราเคยมีความรู้สึกผูกพันด้วยในช่วงเวลาก่อนหน้านี้ก่อนที่เราจะตัวติดกับแฟน หรือก่อนที่เราจะมีแฟนคนนี้แล้วทำให้สังคมของเราหายไปเนี่ย มันทำให้ตัวเราเองได้ฮีลความรู้สึกแล้วก็ฮีลความสัมพันธ์ของเรากับคนเก่าๆที่เขาเคยหวังดีกับเราด้วย อย่างต่อมาเลยค่ะคุณผู้ฟังเป็นเรื่องสำคัญมากๆ ถ้าเรารู้สึกว่าเรายังไม่สามารถฮีลใจตัวเองได้จากความเจ็บปวด มันคือการที่เราอาจจะต้องเปลี่ยนโฟกัสของตัวเองไปที่อื่น บางคนอาจจะมองว่าการเปลี่ยนโฟกัสมันไม่ได้ทำให้ตัวเราเองสามารถแบบ ยอมรับความเจ็บปวดตรงนั้นได้ แต่ในขณะเดียวกันถ้าเรายังไม่พร้อมในการที่จะยอมรับความเจ็บปวดการมุ่งใส่ใจไปกับสิ่งอื่น หรือมุ่งมั่นในการทำสิ่งอื่นมากกว่าเนี่ย มันก็จะช่วยให้ตัวเราเองเนี่ยสามารถหยุดความรู้สึกเจ็บปวดของเราได้ในช่วงเวลาหนึ่ง มีคำกล่าวบางคำอะค่ะที่เกี่ยวข้องกับความรัก มันมักจะเป็นคำที่เราอาจจะเคยได้ยินมาก่อนก็แบบเหมือนเราอาจจะไม่ได้โชคดีมากนักในเรื่องของความรัก แต่เราอาจจะลัคกี้แบบในเรื่องของการทำงานก็ได้ คุณผู้ฟังลองดูไหมคะว่าการเปลี่ยนโฟกัสไปโฟกัสอย่างอื่นที่ไม่ใช่ความรัก บางทีมันอาจจะทำให้เราทำสิ่งเหล่านั้นได้ดีกว่า บางทีความรักมันอาจจะเป็นเรื่องของโชคชะตา เป็นเรื่องของอะไรก็ตามที่มันผ่านเข้ามาแล้วเดี๋ยวมันก็ผ่านไป จริงอยู่ว่าคนบางคนอาจจะโชคดีทั้งเรื่องความรักแล้วก็เรื่องงานใช่ไหมล่ะคะ อันนั้นก็คงเป็นหนึ่งในร้อยหรือเป็นสองในร้อยที่เขาก็อาจจะเจอเรื่องแบบนั้นได้ แต่ถ้าเราผิดหวังในความรักแล้วเนี่ย ทำไมเราถึงจะไม่มีโอกาสที่จะแบบ ไปชดเชยตัวเองด้วยความสามารถด้านอื่นๆของตัวเองบางทีการอกหักหรือการเลิกลากับใครสักคนหนึ่งมันเป็นช่วงเวลาที่เราต้องให้เวลากับตัวเองให้เวลากับจิตใจของตัวเองเพื่อให้เราเนี่ยจะได้มีระยะเวลาในการที่จะดูแลจิตใจของตัวเองการเบี่ยงเบนตัวเราเองไปมุ่งมั่นหรือไปตั้งใจกับสิ่งอื่นๆที่มันควรจะทำมากกว่าการจมอยู่กับความเจ็บปวดมันก็เป็นวิธีการหนึ่งนะคะที่อย่างน้อยแล้วเนี่ยเราจะได้เห็นว่าตัวเราเองก็มีคุณค่าตัวเราเองก็มีศักยภาพในการทำอย่างอื่นๆมากกว่าการที่จะต้องแบบเอาตัวเองไปผูกพันกับความรู้สึกเจ็บปวดกับการที่มีใครสักคนหนึ่งออกไปจากชีวิตของเรา มันจริงมากๆเลยนะคะคุณผู้ฟังว่าการทำใจจากการที่เราเสียคนรักไปหรือว่าการที่เราจะต้องเลิกลากับคนที่เรารักมากๆไปย่อมไม่ใช่เรื่องที่ทำกันได้ง่ายๆเลยและทางออกหรือวิธีการของแต่ละคนเนี่ยมันก็จะแตกต่างกันไปเพราะว่าเราก็ต่างมีความซับซ้อนในด้านอารมณ์แล้วก็วิธีการที่มันแตกต่างกันทั้งสิ้นด้วย แต่แน่นอนค่ะคุณผู้ฟังว่าถ้าเรามัวแต่โศกเศร้าเสียใจร้องไห้กลางสายฝนหรือว่าเปิดเพลงเปิดน้ำในห้องน้ำแล้วก็ร้องไห้ไปกับมันฟังเพลงอกหักอยู่ตลอดเวลาหรือกับบางคนเนี่ยก็จะพยายามตะโกนกรีดร้องความเจ็บปวดออกมาเนี่ย แต่ถ้าเราเชื่อว่าเราจะผ่านกับตรงนั้นไปได้เนี่ยเพียงแค่ว่าเราต้องเลือกลงมือกระทำบางอย่างที่เรารู้สึกว่ามันดีกับตัวเอง อีกอย่างนึงเลยแล้วอีฟว่ามันสำคัญมากๆเลยกับคุณผู้ฟังที่กำลังอกหักอยู่ตอนนี้ก็คือ จริงๆการที่เรายังรู้สึกเจ็บปวดอยู่ในช่วงเวลาที่มันยาวนานแบบนี้เนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ว่าตัวเราเองไม่สามารถมีวิธีการจัดการกับมันแต่เรายังเจอตัวกระตุ้นที่เรียกว่าการเห็นการได้รับรู้ข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับตัวเขาอยู่มันก็เลยทำให้ความเจ็บปวดนั้นเหมือนมันโดนสะกิดอยู่ตลอดเวลาอีแนะนำว่าตัวเราเองควรจะบล็อกทุกๆช่องทางที่เป็นโซเชียลมีเดียที่เราสามารถเห็นการเคลื่อนไหวของเขาอย่าคิดนะคะคุณผู้ฟังว่าการบล็อกเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เราจะจะดูไม่เป็นผู้ใหญ่เอาซะเลยหรือเราจะดูแบบไม่สามารถจัดการกับตัวเองได้เลยจิตใจของเราเนี่ยมันซับซ้อนและมันก็ยากที่จะอธิบายมากกว่านั้นค่ะถ้าเราเจ็บปวดแล้วเราก็รู้ว่าการเห็นการได้รับรู้ข่าวสารตรงนั้นมันยังกระตุ้นความเจ็บปวดของเรา มันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราควรจะตัดวงจรตรงนั้นออกไปเพื่อทำให้ตัวเราเนี่ยสามารถรับมือกับตัวเองได้ในวันที่เราเนี่ยจะต้องแบบอยู่กับตัวเองแล้วแต่คุณผู้ฟังหลายๆคนก็คงบอกว่าการบล็อกแฟนเก่าหรือการบล็อกคนรักเก่านี่เป็นเรื่องที่ยากแล้วก็ต้องใช้ความกล้าอย่างสูงมากๆเลยเพราะจากคนที่จะต้องอยู่ในชีวิตกันทุกๆวันจะให้ตัดขาดกันออกไปแบบนี้หรอ แต่แน่นอนค่ะคุณผู้ฟังว่าความรู้สึกมันอาจจะเป็นเรื่องของความใจหาย แล้วก็ลึกๆแล้วเราอาจจะยังคงอยากมีเขาอยู่ในชีวิตอยู่ มันก็เลยดูเหมือนว่ามันจะยากในการที่จะตัดใครสักคนหนึ่งออกจากโซเชียลมีเดียหรือการหยุดการรับรู้เกี่ยวกับเขาคนนั้น ความอยากรู้ความเป็นไปเป็นมาของเขาเนี่ยแหละค่ะ มันยังเป็นตัวชนวนอย่างหนึ่งที่จุดความเจ็บปวดของเราขึ้นมาได้ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเอาเขาออกไปเถอะค่ะ เอาเขาออกไปจากความรู้สึกของเรา เอาเขาออกไปจากการรับรู้ของเรา อย่างน้อยแล้วเนี่ย มันก็เป็นช่องทางหนึ่งที่ทำให้เราเนี่ยไม่ต้องรับรู้แล้วก็ไม่ต้องกลับไปเจ็บปวดกับความรู้สึกเดิมๆของตัวเองอีก สุดท้ายแล้วสิ่งที่อยากจะบอกก็คือ การที่โลกนี้อาจจะไม่ได้มีแค่เรานะคะที่อกหัก ในขณะที่เรากำลังร้องไห้ฟูมฟายหรือแม้กระทั่งการที่ตัวเราเองกำลังรู้สึกว่าเจ็บปวดกับความรักเนี่ยอาจมีอีกหลายๆคนที่เขากำลังประสบปัญหากับความเจ็บปวดแบบนี้ของเราอยู่ การอกหักมันคือประสบการณ์หนึ่งที่มันเกิดขึ้นได้ในชีวิตของเรา จริงๆอิมเชื่อว่าความอกหักหรือการเจ็บปวดจากความรักเนี่ยมันสามารถเกิดขึ้นได้กับเราทุกเพศทุกวัยเลยทีเดียว แต่ไม่ได้การันตีนะคะว่าคุณค่าในตัวเราเนี่ยมันจะต้องลดน้อยลงหรือมันก็ไม่ได้เป็นตัวชี้วัดด้วยเช่นเดียวกันว่าเราจะไม่สามารถมีความรักในครั้งต่อไปได้ ความรักที่สมหวังมันอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นกับทุกคน แต่มันก็ไม่ได้แปลว่าตัวเราเองที่อกหักในวันนี้ มันจะไม่สามารถสมหวังในความรักได้ในวันข้างหน้า เพียงแต่วันนี้เราอาจจะรู้สึกเจ็บปวดกับมัน และเราก็มีมุมมองต่อความรักในด้านที่มันไม่ค่อยดีแล้ว เราแค่กลับมาดูแลตัวเอง กลับมาดูแลจิตใจตัวเองสิ่งสำคัญเลยก็คืออย่าลืมใจดีกับตัวเองนะคะ เพราะนั่นจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมากๆเลย ที่ทำให้ตัวเราเนี่ยสามารถก้าวผ่านกับความเจ็บปวด แล้วก็ฮีลจิตใจของตัวเองได้ในวันที่เรากำลังอกหัก วันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่รับฟัง ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีค่ะ
Alljit นี่คือพื้นที่ปลอดภัยสำหรับคุณ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ ทั้ง iOS และ Android